มาดูกันนะคะเครื่องดึงน้ำของเจโหดจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเพลา10 เมตรนะคะแต่สายส่งน้ำ50 เมตรนะคะมาดูกันค่ะว่าความแรงของเขาจะแรงขนาดไหน มาเลยค่ะ ลำบากมากเลยค่ะที่ผ่านมาและตัดสินใจซื้อเครื่องดึงน้ำของเจ๊โหดนะคะ ดีมากเลยค่ะ มาเลยค่ะนี่ค่ะความยาว50 เมตรนะคะ มาดูกันว่าทางน้ำออกจะแรงขนาดไหนมาเลยค่ะ มาเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะมาเลยค่ะ รับรองค่ะว่าซื้อเครื่องดึงน้ำของเจ๊โหดจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ผิดหวังค่ะน้ำแรงมากเลยค่ะดูค่ะ นี่ค่ะเยี่ยมค่ะ มาดูอีกที่หนึ่งนะคะทางน้ำไหลค่ะ มาแล้วจ้า ปีนี้ได้ข้าวดีมากเลยนะคะ ดูแล้วน้ำแรงขนาดนี้ค่ะดูเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยี่ยมเครื่องดึงน้ำของเจโหดจังหวัดเพชรบูรณ์เยี่ยมค่ะสุดยอด